โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาดูคลิปสยองขวัญ และเสียงอะไรมันดังอีกแล้วเนี่ยฮะ คือเราจะมาดูคลิป jump scare กัน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมพี่รู้สึกว่าพี่ลืมอะไรบางอย่างไป โอเคกลับมาละ แล้วก็กลับมาในชุดของซาคุบัส ถึงมันจะไม่เหมือนซาคุบัสจริงๆก็เถอะ แต่เอาเถอะ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาล่ะ คลิปแรกมาดูกันเลยดีกว่า ไม่รู้จะมีอะไรนะ พี่ไม่กลัวหรอกแค่นี้พี่ไม่กลัวหรอก ถ่ายในห้องเรียนเหรอ โอ้ คลิปแรกก็แป๊กซะแล้ว โอเค ทุกคนเรามาดูกันเลยดีกว่า อืม ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง อะไรอ่ะ เฮ้ย อีบ้า ตกใจหมดเลย อันแรกเป็น สมัย นั้นสแกร์
Do you like my dog?
อ่าโอเคพี่ ไม่กลัวหรอก แค่หมาก็ทำฉันตกใจได้เหรอเนี่ย ให้ตายจริง เอ่อ ใครจำอันนี้ได้บ้าง และพี่เดาได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ เพราะฉะนั้นพี่เตรียมใจแล้ว มา มาเลย ว่าแล้วไม่ได้ตกใจหรอก อะไร อะไร คืออะไร โอ้ เกมนี้พี่เคยเล่นอยู่ตอนเด็กอะนะ แต่ว่าพี่ไม่ลงคลิปหรอก มันเก่าแล้วอะใครเล่นเกมนี้คือตกใจกันหมด และประเด็นคือพี่เปิดเสียงดังด้วย เสียงดังแบบแม็กซิมัมด้วยนะ กำ แล้ว แล้วทำไมเรา แล้วทำไมพี่เอียงคอเนี่ย ถามจริง ถึงแม้พี่จะไม่มีหางก็เถอะนะ อ่า ไอ้ด่านนี้ใครจำได้บ้าง ใครจำได้นี่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไปตรงจุด จุดหนึ่งอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น พี่เดาเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขึ้นไปนิดเดียว แห่แน่ๆ อ้าว ยังยังมันยังไม่แห่โอเคอันนี้ speedrun เออ fail อีกเออดี เราต้องใจเย็น และใช่เกมนี้มันจะเล่นกับความใจเย็นของเรา แล้วพอมันเล่นความใจเย็นเสร็จ มันก็จะทำการหลอกเราแบบเต็มที่ โดยเฉพาะด่านนี้นี่แหละ มันไม่มีด่านสี่หรอก มันมีแค่ด่านสาม และประเด็นคือพอผ่านด่านนี้ปุ๊บ แตกเลย โอเคได้ละ ทุกคนเตรียมตัวมาแน่ๆ ทุกคนเตรียมตัว ทุกคนเตรียมตัว เพราะว่าพี่จะไม่ ให้พี่พูดให้จบก็ได้นะ ไม่ต้องแห่ละ โอเค ที่พี่จะพูดก็คือ ในคลิปนี้พี่อาจจะไม่ได้ใส่เออฉากดุ้งอะไรมานะ หรือแบบพี่ไม่ได้ใส่แบบพวกคำเตือนเอาไว้อะว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเนี้ย พี่จะไม่ได้ใส่คำเตือนอันนั้นเอาไว้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเออทุกคนก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม ต่อมาอะไรเอ่ย โอ้ ญี่ปุ่น แหม คลิปนี้ไม่เคยเห็นแฮะ แล้วก็ YouTube ถ้าเห็นคลิปไหนมันไม่ดีก็ช่วยเตือนพี่หน่อยก็ได้เอาล่ะตัวนี้จะจำนี่ไง ตัวนี้จำได้อยู่อืมโฆษณาเว็บ ใช้ได้เลย ต่อมาคือ Boy Sing
So now,
ร้องเพลง
I want to sing a song just for you. 'Cause you're my special friend.
อย่าไปเชื่อนะทุกคน ไอ้ตรงนี้มันหลอกก็ได้ มันหลอกเนี่ย ดูให้ดีมันหลอกแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ที่ตัดไม่ใช่แล้วนะ กูลิขสิทธิ์ Spiral Jumpscare Stare at Spiral เดี๋ยวนะ ทำไมต้องให้มองล่ะ <laughs> เดี๋ยวมันมาแน่หนู และใช่ประเด็นคือพี่ใส่หูฟังด้วยในคลิป ในคลิปคือพี่ใส่หูฟังไว้ ถ้าเกิดว่าพี่จะเห็นทุกอย่าง และพี่จะได้ยินเสียง ดีไม่ดี หูแตกอีก กำ แล้วทำไมเรามาเล่นอะไรแบบนี้วะเนี่ย กำ แล้วไม่กลัวช็อกตายเลยไงเนี่ยฉันเนี่ย เออช่างมันเถอะ
เบบี้มายไบโอแกนิคผสมเซราไมด์
ไอ้บอลลูนบอ อันต่อมาคือ Rocking Chair Jump Scare และเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มัน เอ่อ อ่า โอ้ ใครจำคลิปนี้ได้บ้าง คลิปที่พี่เคยลงไป แต่ว่ามันเป็นแบบมีเซอร์ไพรส์ก็คือ ลิกโล ตอนนั้นคือพี่ตะโกนแหกปากเสียงดังสมัดเลย แต่ไม่ต้องห่วงทุกคน อันนี้พี่รู้ นี่คือของจริง มันไม่ใช่ไอคลิปที่พี่ดูตอนนั้น ดูทีนี่ ไม่ได้ตกใจนะ แต่หัวร้อน โดนลิกโล แดนเซอร์ เดี๋ยวนะ แล้วเพลงติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหมทุกคน ถ้ามันติดลิขสิทธิ์ช่วยบอกทีมันชื่อเพลงอะไร และ พี่เดาได้เลยมันจะมาละ มันจะมาแล้วทุกคน เตรียมตัวให้พร้อม ทุกคนเตรียมตัว คืนนี้พี่นอนไม่หลับแน่เลย โคโยตี้ โคโยตี้ที่แปลที่เป็นหมาป่านะ ไม่ใช่แบบ เงี้ไม่ใช่แล้ว โอเคทุกคน พี่จำไม่ได้ว่ามันจะแห่ตอนไหนเพราะฉะนั้นพี่ กรี๊ดแน่นอน ทุกคน พี่เดาได้เลยพี่แห่แน่ อ่า ตรงนี้นี่เอง <laughs> จำได้แล้ว อ่ะเข้าได้แล้ว Photograph Jumpscare ทุกคนจะไม่เห็นอะไรนะ พี่ขอบอกอย่าเบาเสียงนะทุกคนพี่อย่าดังเกินไปเดี๋ยวหูแตก เดี๋ยวหูพี่แตก มาหรือยังในตอนนี้ <laughs> อย่ารออย่าหลอกกันพี่รู้ว่าอะไรมันจะทำพี่ พี่รู้จะตายมัน ดูให้ดี มันแห่แน่ๆมันแห่แน่เพราะว่าพี่ถอดหูฟังรอแล้วไงล่ะ <laughs> มาดิไม่กลัวหรอก เตรียมตัวเตรียมใจแล้ว ไม่เห็นอะไรเลยและใช่มันจะมาแล้วทุกคน เตรียมตัว มันมาแน่ทุกคน มันมาแล้วแน่ๆทุกคนมันออกแน่นอน ไม่ถึงจำออกไง <laughs> ไอ้ตรงนี้นี่แหละมันจะ jump scare ทุกคน ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมมันจะ jump scare แล้วตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะแห่ละทุกคน จะเห็นไหมไม่หรอก ทุกคนเตรียมตัวมันมาละ มันมาละมันมาละมันมาละมันมาตั้งนานแล้วทุกคนมันมาละ แค่ภาพ JPEG เนี่ยนะอะไรวะเนี่ย กรรม